สวัสดีครับ คุณพี่คุณเพื่อนคุณอาวคุณอา คุณป้าคุณลุงทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขงครับพ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณ ล่วงหน้าขอขอบคุณทุกท่านไว้ ในช่องพ่อคำเพชรนี่แหละเนาะ ครับมื้อนี้พ่อคำเพชรก็มีโอกาสได้ลงมาโขงมาถางรวงเบ็ดรวงเผียกว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดชดเชย วันที่3มิถุนายน2567พี่น้อง พ่อคำเพชรก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียก วันหยุดเพิ่นเนาะบ่ได้เข้าไปทำงาน ก็ไปอยู่ดอกแต่ว่ามันหักบ่เป็นทางการพ่อคำเพชรก็เข้าไปบ่ได้ แต่เช้าวันนี้เที่ยวเข้าโรงเรียน2เที่ยวล่ะพี่น้อง ถึงเป็นวันหยุดพ่อคำเพชรก็เขาเที่ยวเข้าเที่ยวออกในโรงเรียนเนาะก็ต้องไปเบิ่งนั่นนี่ ครับผม แต่มื้อนี้ก็ถือโอกาสลงมาถางรวงเบ็ดรวงเผียกพี่น้อง ว่าน้ำโขงเพิ่มขึ้นพ่อคำเพชรก็ต้องมาเตรียมรวงเตรียม หม่องสิใส่เบ็ดคือคูปีที่ผ่านมาหั่นล่ะว่ามันปลาบ่ได้พี่น้องเอ้ย หนึ่งเฮาก็มันก็บ่ไกลกับโรงเรียนบ่ไกลกับบ้านเท่าใดเนาะเฮาเลิกโรงเรียนเฮาก็แวะมายามเบ็ดยามเผียกเฮาได้ ครับผม ครับบัดนี้พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณพ่อใหญ่แหล่เด้อพี่น้องเด้อที่จักพ่อใหญ่แหล่ก็สิแม่นพ่อใหญ่แหล่เฮาแหล้วเนาะที่เพิ่นยับเรือหรือว่าดึงเรือพ่อคำเพชรเข้ามาอยู่ตะฝั่งนำเพราะว่าน้ำโขงขึ้นเร็วพ่อคำเพชรบ่ได้ลงตอนแลงวานนี่ก็บ่ได้ลงวังเสาร์นี่ก็บ่ได้ลงเพิ่งลงมา ตอนสายๆนี่มาถางรวงเบ็ดก็ได้แนมเห็นเรืออยู่นั่น เรือพี่ลำหนองอยู่แสดงว่าเพิ่นดึงเรือพ่อคำเพชรเข้ามาไว้ให้พ่อใหญ่แหล่นั่นล่ะสิเป็นพ่อใหญ่แหล่หรือว่าน้องๆท่านอื่นก็ขอขอบคุณเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เบิ่งที่แยง <coughs> เรือเนาะให้นำเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ลงมาทั้งครอบครัวพี่น้องลงมาทั้งพรทิพย์น้ำทิพย์ ส่วนน้ำทิพย์ เพิ่นก็งอแงมื้อนี้ก็ให้น้อง พ่อคำเพชรก็พยายามสิมาถางนี่ล่ะให้มันเป็นก็ให้น้องพรทิพย์เป็นคนถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมเด้อครับผมรับชมไปนำกันพร้อมกันครับให้ กำลังใจน้องพรทิพย์นำเนาะเพิ่นเป็นมือกล้องสมัครเล่นครับผม นั่นครับพี่น้อง ว่าหมองนี่เป็นหมองล่วงเบ็ดพ่อคำเพชรก็เคยถ่ายพี่น้องได้เบิ่งหลายหลายคลิปแล้วเนาะ มื้อนี้พ่อคำเพชรก็ลงมาซ่อมมาถาง มาเพิ่มความอัน ละเอียดอีกพี่น้องเพราะว่ามันก็มีต้นไม้เกิดมาใหม่อีกเนาะ ส่วนมากจะเป็นต้นน้ำ ครับผม นี่พ่อคำเพชรก็ถางมาฮอดช่วงนี้แหละเดี๋ยวนี้เนาะถางมาฮอดช่วงนี้ ครับ ตอนนี้พ่อคำเพชรก็นั่งอยู่ทางล่างเนาะ อันน้ำทิพย์ อยู่นี้พรทิพย์พี่น้อง พ่อคำเพชรสิให้น้องพรทิพย์และเป็นมือกล้อง พ่อคำเพชรสิเป็นผู้ถางป่าให้มันแปนขึ้นไปพุ้นละพี่น้อง ขึ้นไปพุ้นเนาะ อันส่วนน้ำทิพย์กับแม่อยู่เทิงพู้น พุ้นอยู่ฮ่มไม้พุ้นพี่น้อง ครับผม อยู่ฮ่มไม้พู้น อ่ะ เดี๋ยวพ่อคำเพชรสิให้น้องพรทิพย์เป็นมือกล้องเนาะ แล้วก็บรรยายให้พี่น้องได้รับชมรับฟังในช่องยูทูบนี่แหละครับผม เสียงน้อยๆ แจ๋วๆ ของน้องพรทิพย์ครับ
ไปด้วยแล้ว แล้ววันนี้พอดีก็ต้องเป็นมือกล้องเหมือนเดิมเลย มาทีไรนี่เป็นมือกล้องทุกวัน แล้วก็ตื่นเช้าทุกวันด้วย
ไป ไปผิดแล้วดิ เด้อพี่น้องเด้อ ทางต้นน้ำอันนี้นะครับนี่ เอาได้ลูก สต็อประย่างมาไกลๆ นี่ครับผม ทางป่า ทางหม่องเสียใส่เพชร ใส่เบ็ด เพียกนั่นแหละพี่น้อง คือพ่อเพชรใส่ปีที่ผ่านมาเนาะ ปีนี้ก็มาถางคือเก่าครับผม ถางคือเก่า ส่วนมากมันจะเป็นต้นน้ำแนวนี้นะพี่น้อง ต้นน้ำมันจะเป็นต้นใหญ่ มันสิค้างเนาะ เสียเข้าค้างมันก็บ่ถึกปลา พอเขาไปก็ต้องมาถางออก
มันเป็นต้นน้ำต้นใหญ่ๆ ตอนนี้ตัวน้อยกำลังอยากลงมาข้างล่าง แต่ว่ามันแดดไป ก็เลยลงมาไม่ได้ มีเสียงอยู่นะมีเสียงอยู่นะดิวน่ะเสียงดังที่สุดในโลกแล้วเนี่ย
ไปลูกไป
ไป
เราพยายาม
ปึ๊บ ถอนไปถอนไป
อันนี้คือสับต้นหญ้าต้นไม้ ใช้จอบสับ
สาม เพราะทำลายธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษ เนี่ยส่วนตัวน้อยก็อยู่ข้างบน ร้องตัวแหลงตัวแรง เพราะว่าอยากลงมาเล่นข้างล่างนี่แหละ แต่ว่าน้ำมันเยอะไง แดดก็แรงอีก
ทางไปเลยครับ เพราะช่วงน้ำโขงเพิ่มขึ้นแล้วเนาะ จะน้อยมันก็ขึ้นมาหอด ล่วงเบ็ดล่วงอันนี้เฮาก็ต้องเตรียมพื้นที่ไว้ก่อน เตรียมล่วงไว้พี่น้อง ทางให้มันเป็นบ่ให้มันมีเครือมีต้นน้ำเนาะ พ่อคำเพชรก็เลยถือโอกาสลงมาหาทางมัน ว่ามันก็สิได้ใส่เบ็ดใส่เปียกอยู่
ไอตัวน้อยกำลังร้องอยู่พ่อเลย
ฮะ ก็เมื่อยก็ลุกพักผ่อนก่อน ครับ บรรยากาศ แม่น้ำโขงช่วงนี้เนาะ ช่วงวันที่3 มิถุนายนพี่น้องเอ้ย พ่อคำเพชรก็มาทางล่วงนี่แหละ คือเคยถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้หลายคลิปแล้วครับผม ก็ที่ทางขึ้นมาช่วงนั้นเนาะให้มันเป็น บ่ให้มันมีต้นหญ้าต้นน้ำ น้ำโขงก็ขึ้นหลายแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ครับ รับชมบรรยากาศแม่น้ำโขงช่วงน้ำเพิ่มขึ้นเนาะก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย น้ำในบุงตัวนี้ก็น้ำโขงก็ไหลเข้าแล้วเด้พี่น้องนี่ น้ำไหลเข้าแล้วเด้ จังว่า มีน้ำเพิ่มขึ้นแล้วก็น้ำมันสิดันจากบุงตัวนั้นขึ้นมาหารวงเบ็ดพ่อคำเพชรนี่แหละบานจะว่ามาเตรียมมาทางไว้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศช่วงสายๆมื้อนี้เนาะพี่น้อง แม่น้องพรทิพย์กับ น้องน้ำทิพย์ขึ้นเมือแล้วพี่น้อง เพิ่นพ่อคำเพชรให้เพิ่นขึ้นมาก่อน น้องน้ำทิพย์เพิ่นอยากนอน ก็เลยเอามานอนเนาะจังให้แม่น้องพรทิพย์ลงมานำก้น พ่อคำเพชรก็ <laughs> ขึ้นมานั่งอยู่เทิงห่มแล้วพี่น้อง ห่มต้นไม้ต้นนี้เนาะใบ เขียวชอุ่มปกคลุมเฮามีห่มเลย นั่งเย็นอยู่พี่น้องเอ้ยพ่อคำเพชรก็ได้ ปลาล่วงเบ็ดบ่ได้พ่อคำเพชรก็ได้เนาะพี่น้อง ต้องมาเบิ่งต้องมาใส่นะพี่น้องคันปลา ผู้นั้นก็อยากได้ผู้นี้ก็อยากเอาเพราะว่ามันเป็นรวงที่ปลากินเบ็ดดีพี่น้องรวงของพ่อคำเพชรนี่ไผก็อยากได้ ปลากินเบ็ดดี มีหม่องนี่นะครับอยู่ ทางใต้อีกพี่น้องกับอยู่วางพุ่นละพ่อคำเพชรทางไว้สองหม่องที่แรกว่าที่ใส่6 เส้น บัดพอเฮามีการมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งสิก็สิลดลงให้มันเหลือ3พี่น้องว่าเฮาสิใช้เวลามายาม มาเสียบเหยื่อ สิบ่เหิงปานใดหั้นนะพี่น้อง ก็เลยใช้เวลาใส่ที่ใส่อยู่3 เส้นเบ็ดเพียกพี่น้องเอ้ย ครับ เดี๋ยวจังรับชมไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเนาะพ่อคำเพชรก็สิ ลงไปทางช่วงนี้ล่ะให้มันแล้วซะมื้อนี้เนาะ จังสิคอยมาทางไปเรื่อยช่วงเวลายามมื้อแลงเฮาเลิกงานเฮาก็เอามาซับมาหยังเล่นเอาเพียกมาขึงมาหยังไว้ น้อยน้ำขึ้นแล้วมันก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง คอยเตรียมพื้นที่ไปนำพูนหม่องเรือพ่อคำเพชรจอดก็ได้พี่น้องพู้นเรือจะจอดกันเป็นสายอยู่เนาะเบิ่งพ่อคำเพชรสิซูมให้พี่น้องเบิ่ง พุ่นเด้พี่น้องพู้น เรือจอดกันเป็นแถวเป็นแนวอยู่ ถ้าน้ำเข้าบุงกะเล่แล้วพ่อคำเพชรก็สิไปเอาเรือมาเข้าบุงพี่แล้วไว้พี่น้องเอ้ยเข้าบุงกะเล่ไว้เพราะว่าน้ำมันก็สิบ่ไหลบ่เสียวเนาะ ครับ อันนี้คือบรรยากาศ แม่น้ำโขงช่วงน้ำเพิ่มขึ้นพี่น้องเอ้ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นช่วงนี้ขึ้นเร็วเด้ขึ้นเร็วนำพี่น้องเอ้ย <coughs> พุ่นเรือพ่อคำเพชรพี่น้อง ลำสีส้มหมู่ อยู่ทางซ้ายมือสุดเลย <laughs> ครับ เนาะ บรรยากาศตามลำน้ำโขง พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขง พ่อคำเพชรก็เปิดสร้างรายได้มาหลายเดือนละ สะสมดอลลาร์ สะสมเหรียญมาหาก็ได้ 100 เหรียญพี่น้องเอ้ย ได้ 100 เหรียญแล้วเด้อ พ่อคำเพชรได้ครบ 100 เหรียญแล้ว กะสิเพิ่นแจ้งมาก็สามารถเบิกถอนเงินได้ในช่วงวันที่ 21 ถึง 26 มิถุนายนนี่แหละพี่น้อง พ่อคำเพชรก็สิเบิกเงินถอนเงินของช่องยูทูบในเดือนนี่แหละ เดือนมิถุนายนนี่ประมาณ 21 ถึง 26 เพิ่นก็สามารถจะโอนเงินเข้าบัญชีเฮาได้เนาะ เพราะว่าพ่อคำเพชรผ่าน 100 เหรียญมาตั้งแต่ปลายเดือนอันพฤษภานี่พี่น้อง วันที่ 27 28 พ่อคำเพชรได้ครบ 100 เหรียญ มื้อนี้ก็วันที่ 3 มิถุนาละครับ ก็สิมีโอกาสได้รับเงินก้อนแรกจากการทำช่องยูทูบเด้อครับผม พ่อคำเพชรสิได้หลายปานใดแหละ 100 เหรียญเนาะ สิเป็นเงินบาทเฮาจักบาท จักพันบาท จักพันละบ่จัก พ่อคำเพชรก็ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งข้อมูลว่าเหรียญหนึ่งมันมีจักบาทไทยเนาะ เหรียญดอลลาร์พี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการรับชม ทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์กดแชร์ให้พ่อคำเพชรคนแคมโขงครับผม สวัสดีครับ